ท่านอัศวิน ภิกขุนะฮะ อะไรฮะ อัศวินุเลยฮะ ถามมาบอกว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลอินเดียนับถือศาสนาอะไรเป็นศาสนาประจำชาติ อินเดียโดยทางรัฐบาลเขาอ้างว่าเขาไม่มีศาสนา เขาไม่ผูกพันกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเขาว่างั้นแต่พฤติกรรมนับถือฮินดูเป็นศาสนาประจำชาติ นิตินัยไม่ได้ผูกพันกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งจริงแต่พฤตินัยฮินดูเป็นศาสนาประจำชาติเพราะฮินดูมีถึง350 ล้านพลเมืองที่ถือฮินดู ก็ถือเอาส่วนมากเป็นเกณฑ์ว่าเป็นศาสนาประจำชาตินะครับ ข้อ2ประเทศปากีสถานปกครองแบบไหนพุทธศาสนามีอยู่ในประเทศนั้นหรือไม่ ประเทศปากีสถานปกครองในระบบ ก็เรียกว่าประชาธิปไตยแบบที่มีผู้นำ คือท่านประธานาธิบดี อายุคานนั่นแหละ พุทธศาสนามีอยู่ในปากีสถานตะวันออกติดกับแดนพม่าซึ่งแต่เดิมเนี่ยยังไม่แยกเป็นปากีสถานกับอินเดียนั่น ก็อยู่ในประเทศอินเดียเองชาวพุทธในเมืองจิตตะกองมณีปุระอัสสัม เป็นชาวพุทธได้รับพุทธศาสนาจากพม่าคือพระพม่าเข้าไปเผยแผ่แล้วก็ชาวพุทธที่นั่นก็มีทั้งคนไทยด้วยมีหมู่บ้านคนไทยและมณีปุระด้วยที่นับถือศาสนาพุทธเป็นไทยผาเก อพยพมาจากทางสหรัฐไทยใหญ่ข้ามเข้าไปอยู่ประมาณ100 ปีเศษมานี่แบ่งเป็นไทยคำตี้ไทยผาเก เป็นหลายพวกด้วยกันนับถือศาสนาพุทธเข้าไปจากพม่า